เรื่องพระมรีจิกัมมัฎฐานิกภิกษุ ภิกษุรู้แจ้งกายนี้ว่ามีอุปมาเหมือนฟองน้ำ รู้ประจักษ์กายนี้ว่าธรรมดาก็เหมือนพยับแดด พึงตัดดอกไม้แห่งมารคือวัตตะเสียแล้ว ก็จะไปถึงที่ที่มัจจุราชมองไม่เห็น พอเท่านี้ก่อน คำว่ามรีจิธัมมังนี่แหละเรียกว่า มีสภาพดุจพยับแดด ทีนี้ถ้ามาใช้กับคำว่ากรรมฐานล่ะ มรีจิกรรมฐานคือ เห็น เหมือนพยับแดด พระศาสดาประทับอยู่ในกรุงสาวัตถีทรงปรารภภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ผู้เจริญ มรีจิกรรมฐาน พระเถระนั้นเรียนกรรมฐานในสำนักของพระศาสดาแล้วคิดว่าเราจะทำสมณธรรมดังนี้แล้ว เข้าไปสู่ป่า ภาคเพียรพยายามแล้วก็ไม่อาจบรรลุพระอรหันต์ได้ จึงกลับมายังสำนักพระศาสดาด้วยตั้งใจว่า จะทูลอาราธนาให้ตรัสบอกพระกรรมฐานให้ยิ่งขึ้นไป ได้เห็นพยับแดดในระหว่างทาง จึงเจริญมรีจิกรรมฐานว่า พยับแดดนี้ตั้งขึ้นแล้ว ในฤดูร้อน ย่อมปรากฏแก่บุคคลทั้งหลายผู้ยืนอยู่ณที่ไกลดุจมีรูปร่าง แต่ไม่ปรากฏเลยแก่บุคคลผู้มาสู่ที่ใกล้ฉันใด แม้อัตภาพนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะเกิดขึ้น แล้วเสื่อมไป ภิกษุนั้นเดินมาแล้ว ในที่ไกลเมื่อยล้าในหนทางที่เดิน จึงลงอาบน้ำในแม่น้ำอาจิระวดี นั่งในที่ร่มไม้ริมฝั่งแม่น้ำ เห็นกระแสอันเชี่ยว แห่งแม่น้ำในที่แห่งหนึ่ง เห็นฟองน้ำใหญ่ตั้งขึ้นด้วยกำลัง แห่งน้ำที่กระทบกันแล้วแตกไป ได้ถือเอาเป็นอารมณ์กรรมฐานว่าแม้อัตภาพนี้ก็เป็นเหมือนอย่างนั้น เพราะเกิดขึ้นแล้วก็แตกไป เมื่อนั้นพระศาสดาประทับอยู่ที่พระคันธกุฎีนั่นแหละ ทอดพระเนตรเห็นพระเถระนั้น ได้มาปรากฏเฉพาะหน้า แล้วตรัสว่าเป็นอย่างนั้นแหละภิกษุ อัตภาพนี้ก็เหมือนอย่างนั้นแหละ มีอันเกิดขึ้นและแตกไปเป็นธรรมดาแน่แท้ เหมือนฟองน้ำและพยับแดด แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า เชิญอ่านอีกครั้งหนึ่ง ภิกษุรู้แจ้งกายนี้ว่ามีอุปมาเหมือนฟองน้ำ รู้ประจักษ์กายนี้ว่าธรรมดาก็เหมือนพยับแดด พึงตัดดอกไม้แห่งมารคือวัตตะเสียแล้ว ก็จะไปถึงที่ที่มัจจุราชมองไม่เห็น ในการจบพระคาถาพระเถระบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา อันนี้หมายความว่า ภิกษุนี้กำลังถึงวิปัสสนาญาณอยู่ ทีนี้มีเรื่องที่ว่าอย่างบางครั้งเนี่ยพระศาสดา ประทับอยู่ที่พระเชตวันนะ พระคันธ กุฎีนะในพระเชตวัน แม่น้ำอจิรวดีล่ะก็อยู่ไกลออกไปใช่ไหม เนี่ยมีกระแสอันเชี่ยวมีกระแสอันเชี่ยว ภิกษุเดินทางมานั่งใต้ต้นไม้นี่แหละมองน้ำที่กระทบกันกระทบกัน ก็เป็นต่อมน้ำต่อมน้ำนี่แหละ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ เดินเห็นยิบยิบพยับแดดมาแล้วล่ะ ทีนี้โดยสภาวะคืออย่างคนถ้าถึงวิปัสสนา อย่างนี้ว่า อย่างจิตของคนเนี่ยถึงอะไรก็ตาม เวลาได้รับรู้เรื่องที่ตรงกับจิตของตนเนี่ย จะจับเรื่องนั้นได้ อย่างคล้ายๆกับบุคคลเนี่ย ถ้าใครสนใจเรื่องอะไรแล้วไปได้ยินเรื่องนั้นเนี่ย ครั้งเดียวจะจำได้ตลอด แต่ถ้าคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นน่ะ ฟังกี่ครั้งกี่ครั้ง มันก็จำไม่ได้ หรืออย่างนี้เอาแบบบัญญัติชื่อคนน่ะใช่ไหม บางครั้งเนี่ยเราได้ยิน เขาเรียกครั้งเดียวเราจำได้ แต่บางครั้งเขาเรียกกัน10 ครั้งอ่ะ เราก็จำไม่ได้เพราะอะไร มันสนใจตรงกันไหม ใช่ไหมถ้าตรงกันเนี่ย เรียกว่าใส่ใจจะจำได้ อันนี้ทำนองเดียวกันคือ ถ้าพูดถึงวิปัสสนา เวลาเห็นพยับแดดเนี่ยจิตจะจำตรงนั้นเพราะมันตรงกับความรู้สึกของตน พอมาอยู่ใกล้แม่น้ำล่ะ จะมองไปเห็นต่อมน้ำเพราะตรงกับตน แต่ถ้าไม่ตรงอ่ะ อย่างเราเคยไปดูน้ำตกไหม เคย มีต่อมน้ำเยอะไหม เยอะแล้วมองไหม ไม่มองเพราะไม่ตรง มองอะไร น้ำตกสวยเพราะอะไรมันตรง อันนี้คือความต่างกันละเพราะฉะนั้นถ้าคนไปอาบน้ำไปนั่ง ใต้ต้นไม้ ริมน้ำล่ะมองอะไร โอ้ยน้ำมาไหลดีเลยสวยเลยวิวสวยเลย เพราะมันตรง แต่ถ้าคนถึงวิปัสสนาจะมอง ต่อมน้ำที่แตกเพราะมันตรง ดังนั้นใครตรงกับอะไรความสุขมันจะเกิดขึ้น ความสุขในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสุขแบบโลภะนะความสุขคือ คำว่าฉันทะยินดีที่จะรู้พอใจที่จะรู้ใส่ใจที่จะรู้ใคร่ที่จะรู้ฉันทะจะตรง ทีนี้ทำนองเดียวกัน อย่างนักปฏิบัติใช่ไหม ตั้งแต่ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเลยแหละฟังศีลแล้วสนใจไหม จำได้ไหม ถ้าสนใจจะจำได้ถ้าไม่สนใจฟังกี่ครั้งก็ผ่านไม่หมด สมาธิล่ะ ฟังแล้วจำได้ไหม ถ้าตนได้ฟังครั้งเดียวมันจะรู้ไปตลอดเข้าใจพูดได้ตลอด แต่ถ้าไม่ถึงกี่ครั้งมันก็งงอยู่นี่แหละพองงก็ไม่จำดิ ทำนองเดียวกันปัญญาล่ะใช่ไหมตนถึงไหม ถ้าถึงเนี่ยฟังคำที่เป็นปัญญาครั้งเดียวจะจำได้ วิปัสสนาล่ะ เหนือคำพูดแล้วไปเห็นอะไรที่ตรงกับวิปัสสนา ที่เข้ากันได้ อย่างนี้แหละพยับแดดและต่อมน้ำจะใส่ใจ เรื่องนี้ อย่างนี้พอเป็นอย่างนี้ล่ะก็เป็นกิจของพระศาสดาเพราะผู้นี้จะถึงโลกุตระ แต่ถ้าเขาถึงแค่นี้แล้วไม่ถึงโลกุตระ พระเจ้าก็จะไม่มาปรากฏต่อหน้าแล้วแสดงเรื่องนี้ นี่คือกิจของพระพุทธเจ้า จะมาแสดงเพื่อพาภิกษุนี้ให้ถึงโลกุตระโดยเร็ว โดยเร็วหมายความอย่างไร ถ้าพระเจ้าไม่เสด็จมาตอนนี้ยังไงก็ไม่บรรลุ เดี๋ยวอาจจะลุกขึ้นเดินไปเดินมาอาจจะเนิ่นช้าเอาไป จะบรรลุก็ตามอาจจะคลาดก็ตามได้ แต่ถ้าพระเจ้าเสด็จมาแล้วแสดงย้ำถึงสิ่งที่ ท่านกำลังเห็นว่านี่คือประเสริฐ ท่านจะได้บรรลุตรงนี้ นี่คือกิจของพระพุทธเจ้าให้ถึงโลกุตระโดยเร็ว ทีนี้พอที่ ในขณะที่พระเจ้าตรัสเนี่ย ภิกษุรู้แจ้งกายนี้ว่าเปรียบเหมือนฟองน้ำมีสภาพดุจพยับแดดอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นการรับรองว่านี่คือภิกษุนี่คือภิกษุจะหลุดพ้นได้ด้วยสิ่งนี้ด้วยสิ่งนี้ ใจท่านก็หนักแน่นในวิปัสสนาที่ท่านเห็น พอหนักแน่นพอแน่ใจก็ถึงโลกุตระเร็ว อย่างนี้คือมาย้ำสิ่งที่ท่านเห็นให้ท่านแน่ใจ จะเร่งไปวิปัสสนาไม่ได้นะต้องให้วิปัสสนาแก่กล้าจึงจะถึงโลกุตระ จะแก่กล้าด้วยอะไร ก็อินทรีย์ห้านี่แหละให้ท่านศรัทธาเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งต่อสิ่งที่ท่านกำลังเห็น ก็น้อมเข้าสู่สภาวะอย่างหนักแน่น ก็ไปถึงโลกุตระเร็ว อย่างนี้เป็น ของเฉพาะตนนะฟังพอเป็นแนวทางว่าถึงเวลาหนึ่งจะรู้สึกอย่างนี้ได้ เป็นคำบัญญัตินะคำวิปัสสนาเนี่ย อธิบายไม่ได้ ถ้าเป็นคำที่ ใช้ได้ทั่วไปคือเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนี่คือคำทั่วไป แต่นี่คือความรู้สึก เหมือนพยับแดดเหมือนต่อมน้ำ ที่พอพระเจ้าตรัสรับรองคำนี้ คือคำว่าพยับแดดและต่อมน้ำอันนี้ถือว่าเป็นสัจธรรมแล้ว ถือเอาเป็นแนวทางได้แล้วไม่ใช่ของเฉพาะตนแล้ว ใครๆก็ตามถ้าเข้าใจ การเปรียบเทียบสองอย่างนี้มาจากข้างใน คือมีของจริง พอจะบอกคนอื่นก็บอกด้วยคำนี้ว่าเหมือน พยับแดดและต่อมน้ำ ถือว่า เอาคำเปรียบเทียบนี้ไปอธิบายได้ ทีนี้ต้นเหตุมาจากการที่ว่าคนนั้นน่ะ ถึงสภาวะก่อนนะแล้วมาเห็นพยับแดดเห็นต่อมน้ำเลยนึกถึงคำนี้นะ ถ้าจะบอกแก่คนอื่นคือคนที่ฟังเนี่ยใกล้จะถึงหรือกำลังถึง แล้วก็ไปพูดให้ผู้ที่ฟังเนี่ยแน่ใจขึ้น แต่ถ้าพูดกับคนทั่วไปเนี่ยใช่ไหม ต้องดูก่อนนะเข้าถึงไหนนะ ถ้าศีลก็ยังไม่ได้ไปพูดต่อมน้ำพยับแดด มันไม่ใช่ ถ้าสมาธิก็ยังไม่ได้ล่ะ ไม่ใช่ถ้าปัญญาก็ยังไม่ได้ล่ะไม่ใช่นะ ต้องปัญญาแก่กล้าจะถึงวิปัสสนา หรือถึงวิปัสสนาและสนทนากันนะ เพราะฉะนั้นคำเหล่านี้เป็นของเฉพาะตนเฉพาะคนเฉพาะสภาวะ ไปพูดทั่วไปไม่ได้ ถ้าพูดทั่วไปเอาไปพูดเอาไปคิดเดี๋ยวจะไขว้เขวนึกว่ารู้ไปแล้วนึกว่าเข้าใจไปแล้ว ก็จะรู้ธรรมะตื้นไป